ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBAM MJ นะคะทุกคนวันนี้แบมก็จะพาทุกคนมารีวิวของเข้าใหม่กันนะคะมาดูกันว่า
มีอะไรบ้างนะจ๊ะ แฟชั่นใหม่ในกิจกรรมสุดปังนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบ วิให้เลือกเพชรอ่ะโอ้โหใครจะไปมองทันวะ สุ่มสุ่ม สุ่มนี่เปิดสีเพชร ได้ไหมได้แต่กินปืนเพชรอยู่นี่โอ้โห โอ้โหเราไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าใครที่อยากได้ก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะทุกคนประตูสู่เพชรเนาะ อันนี้คือของรางวัลที่จะได้รับนะคะทุกคนจะมีตามนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบชุดใหม่แบบออกแนวเท่ๆหน่อยนะคะทุกคนใครที่ ชอบหรือว่าสนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้นะจ๊ะอันนี้ก็มีวันที่ 28 พฤศจิกายนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะทุกคนใครที่สนใจก็รีบๆมาสุ่มกันแล้วก็จะมีสีขั้นสูงไอเทมเลื่อนขั้นนะคะทุกคน333เพชรนะคะทุกคนก็คือเป็นเลื่อนขั้นนี้แหละเลื่อนขั้นนี้นะคะทุกคนแต่ว่ามาในตู้แบบ 8 ที แบบ333เพชรแค่นี้ก็จะได้แบบเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อไปนะเอ้ยไม่ใช่บัตรเปลี่ยนชื่อเป็นบัตรเลื่อนขั้นนะทุกคนปกติจะมี450เพชรแล้วก็1,000เพชรนะคะทุกคนแต่นี้ก็มาขายในราคา333เพชรถ้าใครแบบว่าเก็บขั้นแล้วแต่ยังแบบไม่ได้ซื้อขั้นทองนะคะก็ รีบมาสุ่มกันได้นะทุกคนมีแค่3วันเท่านั้นเนาะมีวันที่27พฤษภาคมถึงวันที่30พฤษภาคมนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีหมัดพลังมังกรที่แบมได้สปอยไปก่อนหน้านี้นะทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะมีแบบไอเทมอัพเวลนะคะทุกคนนี่เป็นไอเทมอัพเวลอย่างนี้เลยเพราะว่าหมัดนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นหมัดอัพเวลนะคะทุกคนไปถึงเวล5เนาะคือเวลสูงสุดของมันแล้วก็จะมีท่าทางนี้ด้วยนะคะทุกคนนี่เป็นแบบถือเทียนอะไรเงี้ย ดูหล่อๆสุขุมนุ่มลึกอะไรเงี้ย หมัดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน มันก็จะมีเวล1ถึงเวล5อย่างที่แบมบอกนะคะแต่ว่าอันนี้แบมก็มีแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เลือกสุ่มแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้ค่ะ อันนี้ก็มีวันที่ 26 พฤศจิกายนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะทุกคนใครที่สนใจก็รีบๆมาสุ่มกันนะคะทุกคนแล้วก็จะมีเคียว อ๋อเป็น top up นะคะทุกคน top up อะไร top up เคียวอวกาศบวกโทเค็นหมัดนะคะทุกคนนี่ ก็จะเป็นเคียวอย่างนี้เลยนะคะทุกคนนี่ สวยนะเคียวอวกาศนี้สวยสวยสวย สวยพูดจริง ดูสิ สวยจริงแล้วก็จะมีโทเค็นหมัดนะคะทุกคนไปอัพเวลหมัดนั่นเองนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแบบแค่เติม399เพชรนะคะทุกคนจะได้เป็นเคียวแล้วก็โทเค็นอัพเวลนะคะทุกคน อันนี้ก็มีวันที่26ถึงวันที่30พฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีชุดนักทรยศตัวร้ายนะคะทุกคน อะไรคือชุดนักทรยศตัวร้ายนะ แบบชื่อแปลกๆนะแบบอ่านแล้ว ฮะอะไรเงี้ย อันนี้ก็ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็มาสุ่มได้นะคะทุกคนนี่ หน้ารูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าเขาก็จะประมาณนี้แต่ว่า เหมือน เก็บชุดในถังขยะมาใส่อะไรเงี้ย What the fuck? ขอโทษ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจแต่มันเหมือนจริงๆนะดูสิ ทั้งแบบเนคไทเสื้อ แบบไม่แมทกันสักอย่างอะดูนี่ รองเท้า ถุงเท้ากางเกงเหมือนแบบเอามาตัด แบบเก็บมาแล้วก็ตัดเย็บต่อใส่แค่นั้น <laughs> จบ แล้วก็เอามาใส่แปลงเป็นชุดอะไรเงี้ย แฟชั่นอาจจะเป็นแฟชั่นใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะทุกคนแต่ว่าแบมมีอยู่38ใบนะคะทุกคนเดี๋ยวแบมจะลองสุ่มดูนะคะเผื่อได้แบบ ไปแต่งตัวเป็นผีบ้าผีบอนะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันดีฮะเราก็ ไม่ได้แน่นอนฮะ เราจะไม่รีรอนะคะ กดไปเลยฮะกดให้มันหมดอะ อ้าว นี่คือผมลิขิตจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> นี่คือผมลิขิตที่กูจะได้บึกแบบจริงๆเหรอเนี่ย บ้าไปแล้วโอ้ย ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ได้มาทุกคน <laughs> นี่ก็ใครที่สนใจอยากจะได้นะคะทุกคนก็มีวันที่ 25 พฤศจิกายนถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะคะทุกคนใครที่สนใจก็รีบๆมาสุ่มกันนะจ๊ะแล้วก็จะมีโชว์ไฟเตอร์นะคะทุกคน ชุดอันนี้ แบมได้รีวิวไปแล้วแต่ว่าแบมยังไม่ได้อัพเวลนะคะทุกคนอันนี้ก็คือแบบเราต้องอัพเวลก่อนนะคะทุกคนมันถึงจะปลดล็อกให้เรานะคะนี่เราต้องอัพเวลก่อนนะคะเราก็จะมากองโทเค็นแล้วเราก็จะมาสุ่มโทเค็นกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราจะเอา กล่อง 2,000 นะคะทุกคนเพื่อที่ว่าเผื่อเราจะฟุกได้ชุดเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องปลดล็อกโทเค็นนะคะเราก็จะใช้บัตรส่วนลด700แล้วก็จัดไปนะคะ 1,300ปึ๊บปึ๊บมานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ไหมปลดล็อกสักอันหนึ่งก็ยังดีอ่ะ ได้ไหมเนี่ย151โทเค็นเราได้ปลดล็อกอยู่1อันนะคะทุกคนก็คือชุดสีฟ้านั่นเองปลดล็อกไปเลยฮะนี่ ตกลงนะคะทุกคนนี่ ก็ได้ปลดล็อกมาแล้วหนึ่ง ปลดล็อกสีฟ้านะคะ ทุกคนแล้วก็เราต้องปลดล็อกแบบทุกอันนะคะ ทุกคนเราถึงจะได้แบบ ท่าทางที่ครบเต็มรูปแบบนะคะ แต่ชุดอื่นไม่ต้องอัพนะคะ อัพแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ทุกคนนี่ เห็นปะ พอเราปลดล็อกแล้วมันก็จะให้เราแบบเปลี่ยนใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่อันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าตรงนี้เราก็ปลดล็อกแล้วนะจ๊ะทุกคนเห็นปะ ถ้าดึงหางจระเข้อะเออใช่นะคะ ทุกคน ถ้าเราปลดล็อกหมดอะไร ถ้าเราปลดล็อก ถ้าสมมติว่าเราปลดล็อกหมดนี่นะคะ ทุกคนก็จะแบบ เปิดท่าทางนี้ได้แล้วก็ท่าทางนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ skill นี้ด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่ เป็นแบบยืนหน้าล็อบบี้แล้วก็แบบมีแสงอะไรเงี้ยหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะคะทุกคน ถ้าใส่ชุดนี้นะ แต่ว่าอันนี้เราก็สามารถปลดล็อกได้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกปลดล็อกเอฟเฟกต์พันยากันดีกว่านะคะทุกคน ใครมีแบบ ตังเยอะก็ปลดล็อกเยอะก็ได้นะคะทุกคน ส่วนเรางบน้อยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่158เพชรแล้ว แล้วก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าแบบ อัพหมดนี่ก็น่าจะประมาณ 5,000 6,000 เพชรนะคะ ทุกคน ใครที่แบบ สนใจอยากจะแบบอัพให้มันเต็มก็สามารถมาอัพกันได้นะจ๊ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนของที่เข้าใหม่หรือว่าของที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะทุกคน เออเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย